สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Modern Mom Variety นะคะ วันนี้เนี่ยแอนก็ห่างหายไปนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้กลับมาทำคลิปออกกำลังกายให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ เน้นหน้าท้องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง ส่วนบนส่วนล่างนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า exercise เซตนี้เนี่ยแอนเรียกว่า Little Hundreds ค่ะ ใช่ค่ะ Little Hundreds เนี่ยก็คือจะเป็นการที่เราจะ work out นะคะ มีทั้งหมด 10 ท่าด้วยกันนะคะ แต่ละท่าเนี่ยเราจะทำท่าละ 10 ครั้งนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะสร้าง six pack นะคะ ภายใน 10 ท่านี้นะคะ รวมกันเป็น 100 ครั้งก็เท่ากับว่าเราได้ทำการ sit up แล้วนะคะ แล้วก็ สิ่งที่พิเศษก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้อง โอ้โห พอได้ยินอย่างนี้ทุกคนก็แทบจะแบบว่าปิดคลิปหนีละ จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ขอเพียงแค่เราเนี่ยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือก็คือ ลูกบอลนะคะ ซึ่งลูกบอลนะแอนก็จะเอาเลยหัวเข่านิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการแบบ support ร่างของเรานะคะ แล้วก็ข้อดีของการใช้ลูกบอลนะคะ มาช่วยในการออกกำลังกายนะคะ คือเขาจะให้ผลลัพธ์คูณ2อย่างถ้าสมมติว่าเราซิทอัพตกพื้นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากว่าจะปวดหลังแล้ว นอกจากว่าจะรู้สึกว่าการที่เราจะเอาตัวเราขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยากแล้วนะคะ เราก็จะหมายถึงว่าเราอาจจะปวดกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่น แต่ทีนี้พอมีลูกบอลนะคะมาช่วย support อะค่ะ ลูกบอลน่ะตอนที่เราทรงตัวบนลูกบอลนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อ แล้วพอการที่เราเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ย มันทำให้ผลลัพธ์ของเรานะคะ มันคูณ2ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งในเรื่องของความสนุกนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยมันลำบากยากเย็นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วกว่าที่เราจะไม่ใช้ลูกบอลเนี่ยค่ะ แต่ก็มีข้อเตือนอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ตามแอนมาจาก แก้ปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เชื่อมหน้าท้องของตัวเองได้แล้ว หรือสำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีปัญหากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แอนต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปปะปนกันเนาะทำให้การรักษากล้ามเนื้อหน้าท้องแยกเนี่ยค่ะเป็น ไม่สามารถแบบ เป็นไปได้อย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนอ่ะมาพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะท่าแรกเนี่ย ให้เรา นั่งบนลูกบอลอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินไป แบบนี้ท่านี้เราจะซิทอัพบนลูกบอลนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ มาทำด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมคะ คือเราจะทรงตัวบนลูกบอลแล้วเราก็จะเกร็งอ่ะ 10 ครั้งผ่านไปแล้วนะ ทีเนี้ยเราจะมาอยู่ตรง โอเค ทำแบบนี้นะคะ ขาเหยียดตรง พิงลูกบอลไว้นะคะ ไว้แบบนี้ แล้วเราก็ซิทอัพ อันนี้จะได้ด้านข้างนะคะ 10 ครั้งค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมมันมีความง่าย และเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยาก 20 ครั้งละ ต่อไปนะคะ มาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น 30 เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ โอเค 1 2 3 4 มันจะได้ด้านข้างนี้นะคะ 5 6 7 8 9 10 โอเค ทีนี้เราจะมานอนราบไปกับพื้นนะคะ ทำ30 ครั้งแล้วนะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม เอาขาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับใช้ส้นเท้ากดลงไปเพื่อให้ลูกบอลน่ะเขาไม่เคลื่อน ทีเนี้ยพอเราใช้ส้นเท้าเรากดลูกบอลไว้อะ ตรงหน้าท้องของเราอะค่ะ มันก็จะเกร็งโดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้ให้เราซิทอัพเลยค่ะ อันนี้ครั้งที่ อันนี้ท่าเท่าไหร่ 4 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 40 แล้วนะ ต่อไป 50 ให้เราเอาเท้าของเรานะคะ มาประสานกันแบบนี้ อันนี้แอนเรียกว่าท่า butterfly crunch นะคะ อันนี้จะเป็นท่าที่ 5 ของเรานะคะ ซิทอัพ 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีนี้ให้เราเอาขาของเรานะคะ หนีบลูกบอลไว้ ทีนี้เวลาถ้าเราหนีบลูกบอลไว้อย่างเงี้ย หน้าท้องเราก็จะเกร็งเหมือนกันนะคะ ท่าที่ 6 เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีนี้เราจะมาด้านข้างนะคะ ท่าที่ 7 ละ โอเค แบบนี้ค่ะ ทีนี้จะเป็นด้านข้าง โอเคค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทีนี้ ท่าที่8แล้วค่ะจะถึง100แล้ว เชื่อไหมว่าตัวเองซิทอัพเชื่อไหมว่าตัวเองแบบมาถึงจุดๆเนี้ย ที่แบบซิทอัพวันละ100ครั้งแบบง่ายๆท่าที่8แล้วนะคะมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละ ทีนี้นะคะเราจะ ท่าที่9โอเค เราจะ work upper abs นะคะแล้วก็ lower abs นะคะโดยที่เราจะม้วนมาแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่าที่10นะคะทีนี้เราก็ครบ100แล้ว อันนี้เราจะทำอันนี้แอนเรียกท่านี้ว่าเพนกวินนะคะ เพราะว่าเราจะแบบนี้ โอเคพร้อมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้จะช่วยนะคะในเรื่องของร่องท้องนะคะตรงข้างหน้า เรียบร้อยแล้วค่ะซิทอัพ100ครั้งนะคะ Little Hundreds นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะแถมสนุกอีกต่างหากนะคะลองไปทำดูค่ะแล้วก็แอนแนะนำเลยนะคะว่าทำประมาณ3ครั้งนะคะต่ออาทิตย์นะคะเป็นอย่างต่ำเนาะก็จะได้ shape up นะคะ six pack ก็จะมานะคะวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ